เขาปล่อยหมามาแล้วเว้ยระวังหมากัดด้วยนี่เมื่อกี้ยดูปัญญามาดิเฮ้ยไอตัวนั้นพุดเดิ้ลนี่ยว่ะไอตัวนี้ชิวาวะเมื่อวานแดกตีนไปยังไม่อิ่มเฮ้ยน้องอย่าดูอย่าดูเดี๋ยวครูข้าวไห้กินอกคุมึงพูดอะไรประมาณน่ะนึกบอกคุณเยอะบอกคุณวะบอกว่าไหวเป่าไหวเปล่าไหวเปล่าไม่ได้ทำไมไหวป่า คุณไปนอนคุกหรือญี่ปุ่นวะอีู่มั้งในหัวเลยนะฮะไปแม่ไปหยุดหยุดหยุดนี่มหน้าโงพักนะเว้ยนี่นอนในคุกคืนยังไม่เข็ดอีกเลยวะอ๋ออันนี้ชอบเป็นเดือนคิดไงนี่แก่เกินเรียนอย่างนี้เนี่ยเขาส่งให้มาเรียนหนังสือแต่มาเป็นนักเลงกันไปแยกทางกันทางใครทางมันใหญเห็นว่าตีกันอยู่นะเว้ยไป ตำรวจแกขนาดนี้จับหมาได <Hey. S 1> ้บ้าวะ